เค โอ แอล นีออนเองนะคะ ซึ่งวันนี้เรามากับแบรนด์ของโจลีนนั่นเองค่ะ ใครนะคะที่กำลังอยากได้ชุดชั้นในใหม่นะคะ บอกเลยว่าแบรนด์โจลีนของเราเนี่ยเป็นแบรนด์ชั้นนำของไทยเลยนะคะ ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ แล้ววันนี้นีออนก็ใส่มาด้วยนี่ สวยงามมากเลยนะคะ แต่ว่าเราก็มีเสื้อคลุมนิดนึงเนาะเนี่ยเห็นไหมเหมาะมากเลยนะคะ กับแบบทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นนะคะ หรือว่าวัยทำงานนะคะ หรือว่ามีอายุแล้วก็สามารถใส่ได้ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าเนื้อผ้าของเขาเนี่ยบางสบายมากๆนะคะ มีความเบาสบายนะคะ แล้วก็ไม่รู้สึกถึงตะเข็บเลยด้วยนะคะ เรียบเนียนไปกับผิวเรามากๆเลยอ่ะจะบอกว่าวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วนะ เรามีโปรโมชั่นให้แน่นอนนะคะ คูปองด้านบน สอง อัน ลูกค้าเก็บได้เลยทั้ง สอง อันนะคะสำหรับวันนี้ซื้อครบ ห้าเก้าเก้า ลดไปเลย ห้าสิบ บาท ใครที่อยากจะซื้อวันนี้อุ้ยใจร้อนนะพี่นีออนหนูอยากได้แล้วหนูอยากใส่แล้วนะคะ ก็เก็บไปเลยนะคะ ซื้อครบ ห้าเก้าเก้า ลดเลย ห้าสิบ บาท แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าอุ๊ยเดี๋ยวรอไปซื้อวันที่ สิบห้า ดีกว่า เพราะว่าจะได้ซื้อครบไปเลยทีเดียวพัน สองพันนะคะ ลดไปเลย หนึ่งพัน บาทนะ ก็เดี๋ยวเก็บคูปองตัวนี้ไปสำหรับที่จะเอาไปใช้ในวันที่ สิบห้า นะคะ ก็รอได้ก็เอาไปใช้วันนั้นได้เลยนะคะ เพราะว่าคุ้มมาก ถ้าเกิดซื้อ สองพัน น่ะ ก็คือจ่ายแค่พันเดียวอะอะไรมันจะคุ้มขนาดนั้นนะคะ ทุกๆวันที่ สิบห้า นะคะ ทางแบรนด์โจลีนเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะคะ